โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมพ่อพันธุ์
3 ไข่มุกครับแพรวาฟาร์มอันดับ 4 หงฟ้าครับ
ที่ตัวใหญ่มากๆนะคะของฟาร์มนี้นะคะ
หงฟาร์ม
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
และอันดับ 5ตรีเพชรครับจากขวัญตรีฟาร์มครับ
ขอพาไปเบิ่ง เจ้าเพชรทองคำ
ก็ ในรุ่นต่อไปเดี๋ยวเตรียม
เขาเอางับไว้เขานะ
โอ้โหความคึกคักครับรุ่นต่อไปนี้ความจะเยอะครับ ก็
นี่นะคะ เจ้าเพชรทองคำตัวใหญ่มาก
ทาง เจ้าหน้าที่อย่าลืมเตรียมน้ำให้ท่านกรรมการด้วยนะครับอากาศร้อนนะครับเตรียมน้ำดื่มให้ท่านกรรมการด้วยนะครับ
เอาจริงๆเพิ่งเคยเจอตัวจริงของน้องก็วันนี้ละค่ะ นอกนั้นก็เห็นแต่ในรูปนะคะ น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณพ่อ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ
อายุ4 ปี 3 เดือนครับ
10 ปี 3 เดือนวันนี้เอามาโชว์
เอามาโชว์ครับ
อยู่ยังมือคะ
2 วันครับ
2 วันใครอยากมานะคะ วันที่4ที่5 มาชมตัวจริงน้องได้นะคะ
ครับ
เป็นลูกตัวไหนคะ
ลูกพ่อทองใบครับ
แม่สายไหนคะ
แม่เป็นลูกเพชรอุดร
สุดยอดมากความใหญ่
รุ่นต่อไปนะครับจะเป็นการ
เดี๋ยวจะให้ดูส่วนสูงเขาสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ประกวดนะครับควายไทยสวยงามรุ่น
163ครับ
ว้าวแล้วผลงานดีด้วยนะ
เพศเมียนะครับความสูงก็เกิน
แล้วก็นี่คือผลงานของเขา
140 เซนติเมตรครับ
ใช่ครับผลงานตัวแรก
หนึ่งในผลงานนะ ได้ส่งมอบแล้วค่ะ
เลย
เป็นผลงานตัวแรก สวยมากๆ
ขออนุญาตนะครับไปนะครับหมายเลข1ถึงหมายเลข17
น้ำเชื้อจำหน่ายยังไงคะพ่อ
ชุดละ 5,000 บาทครับ
ได้กี่โดสคะ
ได้12 โดสครับ
เดี๋ยวให้ ชมตัวจริงแบบว่า ชัดๆทุกรูขุมขนเลย
กว่า140ครับ
ก็ขยับมาอีกนะคะ
มีทั้งหมดอยู่
ขยับมาอีก
34 ตัวนะครับขออนุญาตให้เข้าสนาม 17 ตัวแรกนะครับหมายเลข1 ถึงหมายเลข 17 นะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ จูงน้องมานิดหน่อย
ควายของท่าน
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะไฟก็จะร้อนหน่อย
เดี๋ยวมานิดนึงลูกนะ มานิดนึงนิดนึงนิดนึง เดินมาเดินมา เดินดีๆขาหลังขึ้นไปลูก ขาหลังขึ้นเร็ว
สวยมากเลยอ่
ขาหลังขึ้นเร็ว
เรียงหมายเลขมาไหม
ะ
ขาหลังขึ้นนิดนึง
อยากได้
เรียงหมายเลขครับหมายเลข
ขาหลังขึ้นนิดนึงเร็ว
1 มาตาลดานะครับจากธิดาฟาร์ม
เอาโอเคแล้ว ได้แชมป์สนาม
หมายเลข 2 นางฟ้าจากธีรพรฟาร์ม
ศรีสะเกษ แล้วก็อุบล
หมายเลข 3จันพันดาว
ค่ะ
แล้วก็เมืองเตาสารคาม
จากพญาดาวฟาร์ม หมายเลข 4เพชรขวัญ
แล้วก็ชัยภูมิ
ค่ะ
จากข้อควาย
4 สนามรวด
ก็เลยทำให้เราไม่
บ้านร้อยเอ็ด หมายเลข 5
ไม่
ประกวดอีกแล้ว
บัวแก้วโชค
พอแล้ว
พอแล้วนะคะ
เจริญทรัพย์ฟาร์ม
โชว์อย่างเดียวตอนนี้ค่ะ
หมายเลข 6 สำลี
ถ้าสมมติว่ามีคนอยากได้น้ำเชื้อติดต่อช่องทางไหนคะ
ดาวจากนิตยาควายงาม หมายเลข 10ดาวจรัสฟ้าจากสอ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรเบอร์ไหนคะ
ยิ่งเจริญฟาร์มหมายเลข11ม่อนทอง
ค่ะ
จากสอวัชระควายงามหมายเลข
0848351949
ถ้าอยากชมน้องไปที่ฟาร์มจะไปตรงไหนคะ
12น้ำหวาน จากธิดาฟาร์มร้อยเอ็ด
ไป บ้านป่ายางตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
หมายเลข 13ปอเปียะจากโปรดปรานฟาร์มหมายเลข14 อิงฟ้า
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณมากค่
จากละเอียด
ครับ
ะ
ฟาร์มควายงามเมืองมณีหมายเลข